จากประเด็นข่าวแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรและป๋าเบียร์กานต์พลเรืองอร่ามตกเป็นผู้ต้องหาที่มีผู้เสียหายออกมาเรียกร้องหลังจากซื้อทองแล้วไม่ตรงปกกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตและลามมาถึงคนในวงการบันเทิง เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดสาวอิงฟ้าวราหะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเมื่อหลายปีก่อนก็เคยมีประสบการณ์ไม่น่ารักกับแม่ตั๊กเหมือนกัน อิงฟ้าเล่าว่ารู้จักกับแม่ตั๊กจากการเป็นลูกค้ามาก่อนเคยมีประสบการณ์กับเขามาแล้วครั้งหนึ่งเคยเอฟคล้ายๆกับเป็นกล่องสุ่มทองก่อนที่จะเข้าวงการด้วยซ้ำเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารักมาก่อนอยู่แล้วพอจะรู้ว่าเขาเป็นลักษณะยังไงในการทำงาน แต่พอเรามีตำแหน่งมาแล้วได้มีการมาร่วมงานกันเราก็พยายามไม่คิดอะไรจนเขาจ้างเราไปร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายท่านหนึ่งด้วยยอความที่เราต้องเป็นมืออาชีพก็ทำงานให้ออกมาดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีตอีกภาพมันชัดมากขึ้นเท่านั้นเอง ประมาณสามปีที่แล้วตอนนั้น F ทองเขา ห้าหมื่น บาทแต่ทองที่ได้กลับมาคุณภาพไม่ดีได้มีการติดต่อแล้วก็ได้คืนมาแล้วในตอนนั้นซึ่งบุกไปที่ร้านทองเขาแล้วก็ขอคืนเรื่องก็เลยจบไปไม่ได้อะไร เพราะเราได้เงินคืนเต็มจำนวนตอนเหตุการณ์ฟ้ามีหลายคนมากๆแต่เสียงมันไม่ได้ดังมากพอเราไม่ได้คิดว่าเขาจะมีการไลฟ์ทองอะไรแบบนี้อยู่จนปัจจุบันรู้สึกดีใจที่หลายๆอย่างมันชัดเจนและโปร่งใสมากขึ้นเป็นบทเรียนของฟ้าด้วยในตอนนั้นว่าเวลาจะซื้ออะไรออนไลน์ก็ต้องคิดตรวจสอบให้ดีด้วย